7:46 นาทีนะครับยายทำทุ่งบัวตองแม่ฮ่องสอน นะครับ แต่ละพื้นที่นี่ก็ ที่สถานที่ท่องเที่ยวนี่ มีหลายที่แตกต่างกัน วางได้เลยนะพี่เดี๋ยวมีด้านหลังรับนะครับ ครับตอนนี้ก็ธุดงค์มุ่งหน้าถนนหมายเลขนะครับ108นะครับเนี่ย108ยังอยู่ในเขต108นะครับ หน่วยบริการประชาชน3แยกขุนยวมนะครับนี่3แยกขุนยวม เสียงเบรกดังแรงมากครับ <laughs> เสียงเบรกรถครับ ไม่ได้เสียง ไม่ใช่เสียงสางนะครับ <laughs> เสียงเบรกครับ เสียงเบรกรถ สวัสดีครับผม สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ ครับสวัสดียามเช้าๆนะครับ
ยกน้ำขึ้นนะครับยกน้ำขึ้นครับ ไม่ถวายปัจจัยนะครับยกน้ำขึ้นเลย
ยกน้ำไว้ก่อนนะครับ
ข้างหน้า ปล่อยมาเลย เก็บน้ำแบ่งไว้เป็นมงคลได้เลยนะครับ
สาธุสาธุครับผม ครับสวัสดีญาติธรรม ชมทุกคนยามเช้าๆนะครับ
ยกกันเลยครับน้ำยกน้ำนะครับยกน้ำถวาย ถวายหมวก ตาหมวกออก หมวก ตาหมวกออก หมวกออกหมวกออก
แล้วข้าวสาร
อะไรครับ เดี๋ยวโซนนี้
มันมวย
แบ่งไว้เป็นมงคลได้เลยนะครับ
น้ำฟาร์ม
ข้าวเหรอครับ ข้าว ท้องไหมครับ ท้องไหม โอ้ท้อง
ท้องหนึ่งคนครับ ท้องหนึ่งนะคุณหมอ
ข้าวด้วยเอาข้าวไป ข้าวไป ข้าว
มะเขือเทศ ครับครับผมหลวงตา
ข้าวนี่นะ ข้าวนี่ก็ถวายใช่ไหม พอดีหลวงตา ข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว ข้าวเจ้าเนาะ
คนท้องคนไหน นี่คนท้องนี่คุณหมอคนนี้นี่คนนี้ครับ อ่ะ น้ำผึ้งนะพี่เด้อ
ตาเด้อ
น้ำผึ้งจากหลวงตานะครับสาธุครับผม
นี่ยังไงครับ
น้ำผึ้งจากหลวงตานะครับ
สุขภาพดีแข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูก
<laughs> คนท้องมี ที่ คนท้องเมื่อกี้ท่านได้น้ำท่านได้ข้าวสารมาถวายหลวงตานะครับเนาะ แล้วก็มะเขือเทศนะครับ หลวงตาท่านให้ ได้นำน้ำผึ้งนะครับ ลง มอบให้กับคนท้องนะครับ เมื่อกี้นะครับเนาะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับทั้งแม่และเด็กนะครับเนาะ
คนละอันสองอันเด้อฟองนะเด้อ เดี๋ยวท่านก็ไม่เป็นกลาง
แล้วพอกันได้เลยเรื่องเช้าอีก
เพื่อนเสีย หนักเต้น
ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศเส้นทางที่หลวงตาท่านธุดงค์ นะครับนี่ก็มี พี่น้องญาติธรรม
เงยหน้าขึ้นมองหลวงตาก็ได้นะครับมองหลวงตาเลย เลยนะครับยกมือเลย ถวายหลวงตานะครับน้ำนี่ เจ้าหน้าที่มารับนะครับ
สาธุสาธุครับ
ป้ายเพิ่นบ่เอาเด้อป้ายเพิ่นบ่ได้เจอ วางก่อนป้ายเพิ่นบ่เอา แค่น้ำยกขึ้นมานี่แหละยกน้ำขึ้นมา ยกน้ำขึ้นมาพอ เอา วางไว้เลย เอาไปครับ พอผมว่าให้ไป
ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับจะทำแล้วก็กดกระดิ่งไว้ นะครับเพื่อรับชม คลิปใหม่ๆนะครับทางช่อง YouTube นะครับตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับ